สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราอยู่กันที่มูลนิธินายศรีผ่องนางกี่ภูเก้าล้วนนะครับ เรามาแจกวันนี้เราจะเริ่มดำเนินการแจกถุงยังชีพล็อตใหญ่นะครับล็อตที่2คุณชวนภูเก้าล้วนเนี่ยมีดำริให้ทำถุงยังชีพคือถุงแห่งรอยยิ้มนะครับโครงการถุงแห่งรอยยิ้มเพื่อจะแจกให้กับผู้ที่เดือดร้อนจากภัยโควิดครั้งที่3หรือรอบที่3เนี่ยครับ600ชุดเราดำเนินการแจกวันแรกไปแล้วนะครับที่ หมู่6แหลมโพนะครับตำบลสายไทยนะครับแล้วก็ชุดย่อยๆที่เราแจกก็มีที่เขาคามเขาทองแล้วก็ ห้วยยูงเหนือคลองนะครับอ่าวลึกบางส่วนนะครับ วันนี้เราจะไปแจกที่ เกาะกลาง นะครับตำบลเกาะกลางอำเภอเกาะลันตาอำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่นะครับ200ชุดนะครับโดยที่ได้รับการประสานจากสสพิมรพีพันวิชาติกุลนะครับสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาธิปัตย์นะครับเดี๋ยวเขารออยู่ที่นู่นแล้วนะครับวันนี้เราจะขนขึ้นรถเนี่ย200ชุดนะครับ เชิญมาดูกันได้เลยนะครับ นี่เป็นทีมจิตอาสานะครับที่ช่วยขน ถุงแห่งรอยยิ้ม200ชุดนะครับขึ้นรถ6ล้อในวันนี้ครับ เดี๋ยวมุกมาถ่ายจิตอาสาหน่อย เราจะมีจิตอาสาจากจิตอาสาพัฒนากระบี่นะครับแล้วก็มูลนิธิ Miracle of Life จังหวัดกระบี่นะครับ โครงการของเราไม่ได้มีเพียงแค่การแจกถุง แห่งรอยยิ้มเท่านั้นนะครับเรายังแจก วัตถุดิบในการประกอบอาหารนะครับจากพี่น้องตระกูลภูเก้าล้วนในเขตเทศบาลเมืองกระบี่เนี่ย 1,400 ชุดด้วยนะครับแล้วก็รับ ฉีดพ่นฆ่าเชื้อโควิด -19 นะครับ ฟรีนะครับเราทำมาเกือบเดือนแล้วครับตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนก็เดือนกว่าแล้วนะครับ 13 เมษายนก็ส่วนใหญ่จะฉีดให้กับ จุดเสี่ยงนะครับที่มีการแจ้งเข้ามาว่ามีผู้ติดเชื้อพบผู้ติดเชื้อหรือเป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับเราไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเขตเทศบาลหรือไม่ใช่เขตเทศบาลก็ตามนะครับ เดี๋ยวเราจะออกจากที่นี่ประมาณเที่ยงนะครับประมาณเที่ยง แล้วก็ไปถึงที่นู่นตามเวลานัดหมายคือบ่ายโมงแล้วจะมี ผู้นำท้องถิ่นนะครับนำเราเนี่ยไปแจกให้ถึงมือต่อมือ กับชาวบ้านผู้เดือดร้อนจริงๆครับเดี๋ยวรออีกสักประมาณบ่ายโมงหรือบ่ายโมงครึ่งเดี๋ยวเราจะไล่อีกรอบหนึ่งนะครับขอบคุณครับ